โดนครับ ฮะ สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้หลิวปีศาจอยู่ที่แม่น้ำโขงนะครับอ่าฮะอยู่ที่ตำรวจน้ำนะครับมีแพแพจอดเรือนะครับเขาห้ามบุคคลภายนอกเข้านะครับแต่ว่าหลิวปีศาจจะไปตกปลาอยู่ตรงนู้นนะครับ นู้นนะครับ มีท่อน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่เราจะ ลองขออนุญาตเข้าไปหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า ไม่มีท่าลงฮะ วันนี้มากับน้องก๊อฟนะครับ น้องก๊อฟกำลังเตรียมกล้องนะครับ โอเค วันนี้ชิงหลิวใช่ไหมเรา
ชิงหลิวครับชิงหลิว
สองจุดเจ็ด
เป็นบรรยากาศ สองจุดเจ็ดฮะ
แล้วถ้าเขาจับทำไงเนี่ย
เขาจับเดี๋ยว ค่อยไปประกันกันเอาฮะ
ประกันยังไงก็โดนจับทั้งสอง
ก็เปลี่ยนกันฮะพี่ออกก่อนไม่ค่อยมาเอาผมฮะเอางั้นแหละพี่เอ้ย สนุกดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอร่วมด้วยครับวันนี้เอาเลยเอา
มีอาการแล้วนะครับ ถอนครับอ๋อเอาละครับปลาตัวแรก นี่นะครับ
จมอะไรอีกแล้วครับจมอะไรแล้ว
โดนครับ
อืม
อ้าว
ถอนแล้วครับถอนแล้วครับกดแล้วครับกดลงไปนิดนึงกดลงไปนิดนึง
โดนครับ อ้าว
โอ้เบ็ดดวงเล็กกว่า
อะไรอ่ะ
แกโดนบ่อยฮะแกเบ็ดดวงเล็กกว่าเราเบ็ดดวงใหญ่ฮะ
เกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยว
เดี๋ยวผมประกอบชุดใหม่นะครับเพราะว่า คันเก่านะครับมัน สองจุดเจ็ด นะครับมันยาวไปนะครับ เห็นว่าชอบคันเล็กนะครับ นี่นะครับมันสั้นนะครับ โดนครับ นี่ครับคันสั้นๆนะครับตกง่ายครับ โอ้เนี่ยร้อน
เอาพ่อได้สิบเหรอพ่อ พ่อสิบเหรอ
มันไม่มามาไม่เข้า ถ้าดูเขาไม่เข้า
โอ้ เต็มเลยวะเนี่ยกระบะเลย
โอเคครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ ตกปลาขาวแม่น้ำโขงนะครับก็ มาดูผลงานวันนี้นะครับโอ้ย ดูผลงานวันนี้นะครับ อ่าก็มีได้นิดหน่อยนะครับตกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับกับน้องก๊อฟนะครับ ได้ประมาณกี่ตัวเนี่ย ยี่สิบ
ยี่สิบ
<laughs> โอเคครับยังไงก็ฝากนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หลิวปีศาจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
แค่นี้ก็ได้ละ
กลับบ้านกันครับ โอ้โห โอ้ย โคตร adventure เลยทางอ่ะ แล้วใส่ขาสั้นมาด้วยนะ
ไม่ตอนแรกน้ำมันลงน้ำมันลงมันไม่ใช่อย่างนี้ไง
อ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเยอะขนาดนี้
ฮะ โอ้ อุ้ย